ไก่ลงไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกินน้ำจิ้มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเแล้วนะครับผมนี่วันนี้ครัวรัฐฉานไล่ไก่บ้านมาหนึ่งตัวนะครับผม วันนี้ครัวรัฐฉานจะ ไก่บ้านอบ ปี๊บสมุนไพรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชี ชูรส เกลือพริกแดงข้าวมิ้นพริกป่นอันนี้วันนี้จะ ทำเป็นสูตรน้ำจิ้มพริกป่นนะครับผมแล้วก็มะนาว ข่าขิง ข้าวมิ้นกระเทียมตะไคร้ น้ำปลาตามด้วยน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ เตรียมเครื่องแล้วนะครับนี่วันนี้โคชชานจะหั่นแบบนี้นะครับผมนี่ ว่างแบบนี้นี่ ขีออกหมดแล้วหัวไม่เอาครับขิงนะครับ ตะไคร้ครับผม ข่าครับผม กระเทียมนะครับ เทียมใส่ลงไป นี่รากผักชีนะครับผม นี่ เกลือนี่เกลือลงไป แล้วก็ตำเลย ไปแล้วนะครับผม อ๋อข้าวมิ้นนะครับผม มิ้นสดก็ใส่มิ้นป่นก็ใส่นี่ก็พริกแดง ใส่ผงนัวครับนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันนะครับ ได้แล้วกล้องเลย แล้วก็ไก่ลงแล้วนะครับ เกลือไปแล้ว ไต อันนี้ตับ แล้วก็หัวใจ สองมือครับผมสองมือ <laughs> ยุงก็เยอะตะกองเลย ระวังยุงกัดนะตะกองเลยโอ้โหท่านเอ๋ย ตะกองเลยเดี๋ยวเครื่องในนี่เดี๋ยวค่อยจัดการนะครับผม ข้างในนี่นะครับ นี่ มาหมักไปประมาณ10 นาทีนะครับผ่านไปแล้ว10 นาที เดี๋ยวเรามาย่างนะครับผมอบปี๊บครับ วางลงแบบนี้ นี่ก็ใส่น้ำด้วยนะครับผม ใส่แบบนี้ด้วย นี่ไก่มาก็ ไก่ลงไปแบบนี้นะครับ ปิดไว้ประมาณ <coughs> ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับผมระหว่างที่รอไก่เราก็เตรียมน้ำจิ้มนะครับผม ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ขิงครับ รากผักชีนิดหน่อยนะครับ พริกป่น ใส่เกลือนิดหน่อย ทำไหมนะครับ โอ้นี่ได้แล้วนะครับ เราก็มาปรุงเครื่องก่อน นี่ ผงนัวใส่ลงไป ตามด้วย น้ำปลานะครับ เอาละแค่นี้ก็เอาแล้ว แล้วก็ <laughs> มะนาว ขอกินสัก กล้องไว้มากล้อง ใส่เกลือนิดหน่อย หวานเลยกล้องเนอะ โอเค แล้วก็ ใส่ ชีลงไป นี่ตากล้องน่ากินไหม โอเคเราไก่สุกก่อนนะครับโลกว่าจะได้กินครับคุณผู้ชมครึ่งชั่วโมงไม่สุกนะครับอันนี้เกือบ2 ชั่วโมงนะครับผม เราค่อยๆย่างไปมา ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะเอา2 ทุ่มแล้วนะครับ one two 4 ไอ้นี่ตากล้อง ระวังนะทุกคน โอ้ นี่เดี๋ยว เจอกันบนโต๊ะนะครับ มาครับ กินไก่อบสมุนไพรด้วยกันนะครับผมไก่บ้านอบ สมุนไพรอบปี๊บสมุนไพรนะครับผม นี่มีน้ำพริกโคทรายแล้วก็น้ำพริกปลาแก้วด้วยนะครับผม โอ้โหแล้วก็ ตรงนี้มันสายพันธุ์นี้มันจะติดกระดูกลำนี่เนาะ กระดูกดำนี่ไม่ต้องติดน้ำจิ้มนะครับ เอาลูกเอา เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชมโอ้โหมันหอมกลิ่นข้าวมิ้น พวกสมุนไพรมันนะครับคุณผู้ชม ไม่อบแล้วก็มันหอม เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ อันนี้ไม่เอาเข้านะครับผม จะกล้องนี้ แบบนี้เลยครับผม กินกับน้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มนี่สุด ของคุณราชาเองนะฮะ โอ้เอา ยิ่งกินกับน้ำจิ้มนะครับผม เข้ากันดีมากครับ มา ไปไหนหมดแล้วลูกอ่ะ น้ำจิ้มนี่อร่อยมากครับ จากก้อนน้ำลายแล้วก็ กินตะกล้องนะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ ตะกล้องอยู่เข้า เอาไม่เก็บไว้ให้ตากล้องแล้วครับผม เนี่ยตากล้องเลย คลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ